ครับนี่ก็เป็นไรแดงนะครับ เอ่อเป็นสายพันธุ์ มาโคนะครับ ที่ทำการเพาะขึ้นมาด้วยน้ำเขียวนะครับ นี่ครับ เอ่อ เป็นอาหารปลากัดนะครับที่ ดีที่สุดในฟาร์มผมแล้วนะครับก็คือไรแดงครับ แล้วก็มี หลายคนนะครับอยากจะ ทำอยากจะใช้นะครับสำหรับไรแดงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตักบ่อนี้นะครับนี่ไปใช้ นี่ตักเป็นวันที่สองนะครับ วันเอ่อเมื่อวานนี้ตักไปรอบนึงแล้วนะครับนี่ครับ ก็เป็นไรแดงที่สะอาดนะครับ ไม่ต้องกลัวลูกปงลูกปลาหมอปลาอะไรติดมาด้วยนะครับนี่ครับ เพราะว่าเราเป็นเอ่อเป็นไรที่ เพาะขึ้นมาเองนะครับมันก็จะสะอาดนะครับแล้วก็จะมีใช้ทุกวันนะครับ ตามธรรมชาติอาจจะบางวันขึ้นไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ก็จะ ตักใช้แล้วก็จะทำใหม่นะครับ นี่นะครับไรแดง วันที่สองแล้วนะครับนี่ ส่วนน้ำเขียวนะครับ วันนี้จะมา แนะนำสูตรปุ๋ย ของน้ำเขียวนะครับที่เลี้ยงไรแดงนะครับนี่ครับ สำหรับน้ำเขียวแล้วนะครับ วิธีแก้ปัญหาตะกอนก็คือ เป่าออกนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าใครไม่อยากมีตะกอนนะครับ นี่คือน้ำเขียวสูตรไข่ไก่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรนี้นะครับผมทำมาแล้ว เป็นเดือนแล้วนะครับนี่ครับโดยที่ไม่ใช้อามินะครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับ ครับสวัสดีนะครับสาวประกาศเพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่า หนึ่งพัน ซับนะครับผมจะมาแจกอีสานสีนาคนะครับ มูลค่าตัวละสองร้อยบาทนะครับ สี่ สี่รางวัลนะครับ สี่ตัวนะครับก็คือกิจกรรม หนึ่งพัน ซับนะครับอย่าลืมนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้แล้วนะครับเก้าร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับ ก็รอกิจกรรมได้เลยครับแจกจริงนะครับแจกผมแจกกันประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องปลานะครับอย่างไร ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาแนะนำสูตรน้ำเขียวนะครับที่ผมใช้อยู่จริงนะครับ หลายคนอาจจะว่าเอ้ยพี่แม่ง เลอะเทอะหรือเปล่านะครับทำนู่นทำนี่นะครับทำใช้จริงหรือเปล่าครับ ผมใช้จริงนะครับ อามิผมไม่ได้ใช้มาจะเป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนนะครับไม่ไม่ได้ใช้อามิแต่มีน้ำเขียวเลี้ยงไรแดงตลอดนะครับ ก็เหมือนต้นคลิปที่ให้ดูนะครับก็คือ นั่นคือสูตรไข่เลยนะครับสูตรไข่นี้ใช้มา ผมซื้อไข่ครั้งละยี่สิบบาทไม่ได้ห้าฟองนะครับซื้อสามครั้งสิบห้าวันแล้วนะครับ ก็น้ำเขียวทั้งหมดอยู่ตรงนี้ก็คือสูตรไข่ทั้งหมดเลยนะครับแล้ววันนี้ จะมาแนะนำนะครับ สูตรทั้งตอน ผสมปุ๋ยนะครับแล้วก็ทำเป็น สารอาหารแล้วก็เอาไป ทำน้ำเขียวนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างยังไงก็ ฝากติดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นสูตร น้ำเขียวนะครับ เป็นสูตรที่เราไม่ใช้อามิอามินะครับเพื่อนๆก็ผมไม่ได้ใช้อามิเนี่ยมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะเป็นเดือนแล้วนะครับโดยที่น้ำเขียวผมไม่ได้ใช้อามิเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำสูตร น้ำแปดสิบลิตรนะครับที่ ผมก็ทำแต่น้ำแปดสิบลิตรนะครับเพราะว่าผมมีกระบะแปดสิบลิตรนะ เดี๋ยวจะมา ตวงสารอาหารก่อนนะครับ ใช้ หนึ่ง หนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับส่วนใหญ่ก็ ลำ ลำสี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนนะครับเป็นเป็นช้อนแกงอย่างนี้เนาะ แล้วก็ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเสมอ สูตรเสมอนะครับสี่ช้อนเท่ากันนะ ยูเรียก็สี่ช้อนนะครับ ลงไป นี่ครับ ก็ผมจะใส่หัวอาหารไก่เล็กด้วยสี่ช้อนนะครับ หนึ่งสองนะครับ สาม สี่นะครับสี่ช้อนนี่ นี่ก็จะเป็น เนี่ย ของสารอาหารนะครับตามจริงเราก็จะเติมอามินะครับได้อย่างนี้แต่เราไม่มีอาอาอามินะครับเราจะใช้เป็นไข่นะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ไข่ขาวด้วยก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับถ้าขี้เกียจก็ใส่ ไปอย่างนี้เลยนะครับใส่เปลือกด้วยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็เอาน้ำมาใส่นะครับ จะหมักทิ้งหนึ่งคืนก็ได้นะครับไม่หมักก็ได้นะครับ เรื่องของตะกอนนี่ก็เท่ากันกับอามินะครับมีนะครับ มีตะกอนเหมือนกันนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้มีตะกอนต้อง ตีออกนะครับ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเอาไปผสมใส่น้ำแปดสิบลิตรนะครับนี่ก็คือตัวอาหาร สูตรไข่ของเรานะครับ โดยที่ไม่ใช้อามินะครับนี่ครับ พวกนี้หาง่ายนะครับ ลำแล้วก็ เป็นปุ๋ยหัวอาหารไก่เล็กจะหาง่ายครับ อามิค่อนข้างที่จะหายากนะครับบางพื้นที่ พื้นที่ผมไม่มีเลยนะครับ ก็สั่งทีก็แพงกับค่าส่งอีกนะครับ ค่าส่งนี่มันมันหนักนะครับหนักกว่าน้ำอีกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ผสมลงถังที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับน้ำเขียวสูตรไข่นะครับ เอาละครับ นี่ ก็เป็นปุ๋ยของเรานะครับที่หมักไว้นะครับ แล้วก็จะเทส่วนผสมนะครับใส่กระชอนนะครับ นี่ครับ ก็ ไม่ต้องคั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นตะกอนเยอะครับ นี่แล้วก็หมักไว้แบบนี้นะครับ อีกสักสี่ห้าชั่วโมงก็ได้นะครับ ค่อยมาเอากากมันทิ้งครับ นี่ผมจะเอาไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เติมหัวเชื้อนะครับ ผมเติมสิบลิตรนะครับ นี่เติมลงไปเลยสิบลิตร จากนั้นก็ คนข้างหน้านะครับกวนข้างหน้าเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เจ็ดถึงสิบวันก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับก็เอาไปเลี้ยงไรแดงนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะใช้พรุ่งนี้นะครับ อายุ แปดเก้าวันนะครับนี่ นะครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับสูตร ง่ายๆของเรานะครับ พวกน้ำเขียวพวกไรแดงนะครับมันก็ไม่ได้กิน ใช้สารอาหารตายตัวเหมือนที่ หลายๆคนเชื่ออย่างนั้นนะครับมันสามารถเป็นสารอาหารเขาได้หมดนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นน้ำเขียวนะครับเราใช้แค่ปุ๋ยก็ได้นะครับแต่มันก็จะช้าหน่อยนะครับถ้าสารอาหารมันน้อย เราไม่ใช้ปุ๋ยเลยมันก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่มันจะใช้เวลานานนะครับ อา อาจจะยกตัวอย่างให้ถ้าใช้น้ำเปล่าแล้วก็เทน้ำเขียวใส่นะครับจะใช้เวลาอยู่สี่เดือนนะครับกว่าจะเขียวนะครับก็ให้คิดออกแค่นั้นนะครับ ก็ งั้นก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราค่อยมาแจกปลากันเนาะใกล้แล้วนะครับอีกไม่นาน คาดว่า อ่าไม่เกินอีกสัปดาห์สองสัปดาห์ได้แจกแน่นอนนะครับก็สำหรับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ